สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Keep Going ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่พรบงบประมาณนะครับจุดไหนที่ไม่สำคัญผมจะข้ามนะครับไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไปแต่ถ้าใครอยากอ่านทั้งหมดเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับพรบฉบับนี้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศซึ่งก็คือ สิบสอง พย สองห้าหกหนึ่ง นะครับคำว่างบประมาณรายจ่ายหมายถึงจำนวนเงินอย่างสูงที่อนุญาตให้ใช้จ่ายหรือก่อนหนี้ผูกพันได้งบประมาณรายจ่ายข้ามปีหมายถึงงบประมาณรายจ่ายที่มีระยะเวลาใช้ได้เกินปีงบประมาณนะครับกฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่ายก็คือพรบ งบประมาณรายจ่ายประจำปีพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมหรือพรบโอนงบประมาณแล้วแต่กรณีนะครับปีงบประมาณในที่นี้หมายถึงวันที่หนึ่งตุลาถึงวันที่สามสิบกันยาของปีถัดไปครับ แล้วก็ใช้พศของปีถัดไปนั้นเนี่ยเป็นชื่อปีงบประมาณนะครับเงินนอกงบประมาณก็คือเงินทั้งปวงที่หน่วยงานของรัฐจัดเก็บหรือได้รับไว้เป็นกรรมสิทธิ์ตามกฎหมาย และไม่ต้องนำส่งคลังนะครับนี่หมายถึงข้อผูกพันที่จะต้องจ่ายเป็นเงินสิ่งของหรือบริการต่างๆนะครับเงินจัดสรรหมายถึงส่วนหนึ่งของงบประมาณรายจ่ายที่แบ่งสรรให้จ่ายหรือให้ก่อนหนี้ผูกพันนะครับหน่วยงานรับงบประมาณหมายถึงหน่วยงานของรัฐที่ได้รับจัดสรรงบประมาณและให้รวมถึงสภากาชาดไทยด้วยนะครับซึ่งทำไมต้องรวมสภากาชาดไทยอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับใครทราบก็คอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะครับหน่วยงานของรัฐในที่นี้ก็คือ หนึ่ง ส่วนราชการ สอง รัฐวิสาหกิจ สาม หน่วยงานรัฐสภาศาลต่างๆองค์กรอิสระ องค์กรอัยการนะครับ สี่ องค์กรมหาชน ห้า ทุนหมุนเวียนที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลและ หก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับส่วนข้อเจ็ดไม่ต้องจำนะครับส่วนราชการในที่นี้ก็คือกระทรวงทบวงกรมรวมถึงจังหวัดด้วยนะครับ รัฐวิสาหกิจหมายถึง หนึ่ง องค์กรของรัฐบาลหรือกิจการของรัฐหรือหน่วยงานธุรกิจที่รัฐเป็นเจ้าของนะครับ สอง บริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนตามข้อหนึ่งที่มีทุนรวมอยู่ด้วยเกินร้อยละห้าสิบนะครับส่วนข้อสามเนี่ยผมอ่านแล้วงงๆเหมือนกันนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับต่อไปองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คืออบจ.เทศบาลอบต.กรุงเทพพัทยาและอื่นๆนะครับ คลังหมายถึงที่เก็บรักษาเงินของกระทรวงการคลังและรวมถึงบัญชีเงินฝากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับผู้อำนวยการในที่นี้ก็คือผอ.สำนักงบนั่นเอง และพรบฉบับนี้มีนายกและรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเป็นผู้รักษาการนะครับให้หน่วยงานรับงบประมาณใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญนะครับให้รัฐมนตรีผู้อำนวยการและหัวหน้าหน่วยงานรับงบประมาณเนี่ย ควบคุมการใช้จ่ายให้เป็นไปอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็ให้มีการติดตามตรวจสอบและประเมินผลเพื่อให้เกิดผลสำเร็จสูงสุดด้วยนะครับ งบประมาณที่เสนอต่อรัฐสภา อย่างน้อยจะต้องมี หนึ่ง คำแถลงประกอบงบประมาณ สาระสำคัญและความสัมพันธ์ระหว่างรายรับและรายจ่ายนะครับ สอง รายรับรายจ่ายเปรียบเทียบระหว่างปีที่แล้ว ปีปัจจุบันและปีที่ขอตั้งงบ สาม คำอธิบายเกี่ยวกับประมาณการรายรับ สี่ คำชี้แจงเกี่ยวกับงบประมาณรายจ่ายที่ขอตั้ง และการแสดงผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ และความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ห้า รายงานเกี่ยวกับสถานะทางการเงินโดยรวมของรัฐวิสาหกิจ หก รายงานเกี่ยวกับสถานะเงินนอกงบประมาณ และแผนการใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณนะครับ เจ็ด คำอธิบายเกี่ยวกับหนี้ของรัฐบาล แปด ผลการดำเนินงานของปีงบประมาณที่ล่วงมาแล้ว และ เก้า ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ ซึ่งในการเสนองบประมาณเนี่ย ถ้าประมาณการรายรับประเภทรายได้ต่ำกว่ารายจ่ายที่ขอตั้งเนี่ย ให้แถลงวิธีหาเงินส่วนที่ขาดดุลด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นจำนวนสูงกว่าก็ให้แถลงวิธีที่จะจัดการส่วนที่เกินมานั้นนะครับ และในกรณีที่พรบเนี่ยออกใช้ไม่ทันปีงบประมาณใหม่ ก็ให้ใช้ปีที่ล่วงแล้วไปพลางก่อนได้นะครับ และการเสนองบรายจ่ายเพิ่มเติมเนี่ยให้ครม.เป็นคนเสนอร่างนะครับ งบประมาณรายจ่ายจำแนกได้ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง งบกลาง สอง งบของหน่วยงานรับงบประมาณ สาม งบบูรณาการ สี่ งบบุคลากร ห้า งบทุนหมุนเวียน หก งบชำระหนี้ภาครัฐ เจ็ด งบชดใช้เงินคงคลัง และ แปด งบชดใช้เงินทุนสำรองจ่ายนะครับ ซึ่งงบประมาณรายจ่ายกลางเนี่ยก็คืองบประมาณรายจ่ายที่ตั้งไว้เพื่อจัดสรร ให้แก่หน่วยงานรับงบ โดยแยกต่างหากจากงบประมาณรายจ่ายของหน่วยงานรับงบปกตินะครับ แล้วก็ให้มีเงินสำรองจ่ายเพื่อฉุกเฉินด้วยนะครับ ส่วนงบประมาณรายจ่ายบูรณาการก็คืองบประมาณรายจ่ายที่ตั้งไว้สำหรับแผนงานบูรณาการที่ครม.อนุมัติ โดยต้องมีหน่วยงานรับงบตั้งแต่สองหน่วยขึ้นไปร่วมกันรับผิดชอบนะครับ ส่วนอันล่างนี่มัน common sense อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ไฮไลท์นะครับ ต่อมาผู้อำนวยการมีหน้าที่อะไรบ้าง หนึ่ง กำหนดยุทธศาสตร์การจัดสรรงบ สอง กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการการจัดทำกรอบงบประมาณรายจ่าย สาม เรียกให้หน่วยงานรับงบประมาณเสนอประมาณการรายรับและรายจ่าย สี่ วิเคราะห์งบประมาณและการจ่ายเงินของหน่วยงานรับงบ รวมทั้งเสนอความเห็นต่อครม.เกี่ยวกับงบประมาณของหน่วยงานอื่นๆด้วยนะครับ ห้า กำหนดเพิ่มหรือลดเงินจัดสรรตามความจำเป็น หก กำหนดระยะเวลาของเงินจัดสรร และ เจ็ด ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานนะครับ ส่วนข้อแปดไม่ต้องจำนะครับ ข้ามไปเลย ให้ผอ.เนี่ยเป็นคนเสนองบต่อนายก เพื่อให้ครม.เนี่ยเสนอต่อรัฐสภาอีกต่อหนึ่งนะครับ เป็นเวลาอย่างน้อยสามเดือน ก่อนเริ่มงบประมาณปีนั้นนะครับ และให้ผู้อำนวยการเนี่ยมีอำนาจเรียกให้หน่วยงานรับงบมาชี้แจงข้อเท็จจริง แล้วก็สามารถที่จะเข้าตรวจสอบสมุดบัญชีเอกสารหลักฐานต่างๆของหน่วยงานรับงบได้นะครับซึ่งการจัดทำงบจะต้องคำนึงถึง หนึ่ง การประมาณรายรับและฐานะทางการคลังของประเทศ สอง ความจำเป็นในการพัฒนาประเทศ สาม แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สี่ เสถียรภาพทางเศรษฐกิจทั้งภายในและนอกประเทศ ห้า ความเป็นธรรมทางสังคม หก นโยบายรัฐบาลและ เจ็ด ภารกิจของหน่วยงานรับงบประมาณนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและความคุ้มค่านะครับและในการจัดทำงบเนี่ยให้สำนักงบเป็นหน่วยงานหลักร่วมมือกับกระทรวงการคลังสภาพัฒน์ และธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อดำเนินงานดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง กำหนดนโยบายงบประมาณประจำปีประมาณการรายได้วงเงินงบประมาณและวิธีการเพื่อชดเชยการขาดดุลงบนะครับ สอง กำหนดสัดส่วนงบประมาณรายจ่ายเพื่อการลงทุน สาม กำหนดกรอบประมาณการรายจ่ายรายรับและฐานะการคลังของรัฐบาลล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสามปีนะครับและให้รัฐมนตรีเนี่ยมีหน้าที่ยื่นคำขอตั้งงบต่อผู้อำนวยการนะครับซึ่งการยื่นคำขอนั้นเนี่ยอย่างน้อยจะต้องมี หนึ่ง วัตถุประสงค์ สอง แผนการปฏิบัติงานและ สาม แผนการใช้จ่ายงบประมาณด้วยนะครับและในกรณีที่หน่วยงานรับงบประมาณเนี่ยก่อนที่ผูกพันงบประมาณมากกว่าหนึ่งปีงบประมาณตั้งแต่ หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยให้หน่วยงานรับงบเสนอคอรอมอเพื่อพิจารณาอนุมัติแล้วก็ยื่นคำขอให้ผู้อำนวยการอีกทีหนึ่งนะครับการขอตั้งงบของจังหวัดเนี่ยให้ผู้ว่าเป็นคนรับผิดชอบในการรวบรวมคำขอตั้งงบและยื่นต่อรัฐมนตรีเจ้าสังกัดนะครับส่วนย่อหน้าล่างนี้สามารถอ่านผ่านๆได้นะครับและในส่วนการตั้งงบของท้องถิ่นเนี่ยให้ยื่นคำขอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับและเพื่อประโยชน์ในการจัดทำงบบูรณาการเนี่ยให้มีการจัดทำแผนบูรณาการซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง เป้าหมายร่วม สอง วัตถุประสงค์ และ สาม งบประมาณรายจ่าย และ สี่ ภารกิจของหน่วยงานรับงบนะครับงบประมาณรายจ่ายเนี่ยจะโอนไปไม่ได้นะครับเว้นแต่ หนึ่ง มีพรบกำหนดไว้ว่าให้โอน สอง มีพรดรวมหรือโอนส่วนราชการก็ให้โอนงบประมาณนั้นเนี่ยไปเป็นของส่วนราชการที่รับโอนหรือรวมเข้าด้วยกันหรือจัดตั้งขึ้นใหม่แล้วแต่กรณีนะครับ สาม การโอนงบประมาณบูรณาการ สี่ การโอนงบประมาณบุคลากรนะครับซึ่งข้อสามและข้อสี่เนี่ยให้กระทำได้เท่าที่จำเป็นและไม่เกิดผลเสียหายนะครับซึ่งงบประมาณตามมาตรา สามสิบห้า วรรคสองที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยจะโอนหรือนำไปใช้ในรายการอื่นไม่ได้นะครับเว้นแต่ จะรับอนุมัติจากผู้อำนวยการเท่านั้นซึ่งก็มีข้อแม้อีกว่าผู้อำนวยการจะอนุมัติได้ก็ต่อเมื่อ เป็นผลให้การเพิ่มรายจ่ายประเภทเงินราชการรับหรือเป็นแผนงานโครงการใหม่นะครับยกเว้นแต่จะได้รับอนุมัติจากคอรอมอนะครับและรายจ่ายต่างๆที่กำหนดไว้ในงบประมาณรายจ่ายงบกลางเนี่ยให้ผู้อำนวยการมีอำนาจจัดสรรให้หน่วยงานรับงบประมาณเบิกจ่ายโดยตรงได้ ตามความจำเป็นนะครับและให้รัฐมนตรีเป็นผู้รับผิดชอบควบคุมการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายของหน่วยงานรับงบประมาณนะครับ แล้วก็ให้รัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของครม.เนี่ยสามารถออกระเบียบกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินได้นะครับและนอกจากนี้รัฐมนตรีก็มีอำนาจเรียกให้หน่วยงานรับงบประมาณเนี่ยมาเสนอข้อเท็จจริงตามสมควรแล้วก็มอบหมายให้พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบ เอกสารหลักฐานต่างๆของหน่วยงานรับงบประมาณได้นะครับและในกรณีของหน่วยงานรัฐสภาศาลต่างๆองค์กรอิสระและองค์กรอัยการเนี่ยให้ผู้รักษาการตามกฎหมายนั้นเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบไปนะครับการจ่ายเงินหรือก่อหนี้ผูกพันเนี่ย จะต้องได้รับอนุมัติเงินจัดสรรจากผู้อำนวยการก่อนนะครับเว้นแต่กรณีที่เป็นรายจ่ายตามงบประมาณรายจ่ายบุคลากรและรายจ่ายอื่นๆนะครับที่ผู้อำนวยการโดยความเห็นชอบของครม.จะสามารถก่อหนี้ผูกพันได้โดยไม่ต้องขออนุมัติเงินจัดสรรนะครับรายการงบประมาณรายจ่ายที่จะต้องก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณเนี่ยให้ผู้อำนวยการรวบรวมรายการงบประมาณและวงเงินรวมถึงจำนวนเงินเผื่อเหลือเผื่อขาดเสนอให้ครม.พิจารณาอนุมัติภายในหกสิบวันนับแต่ที่กฎหมายใช้บังคับนะครับแต่ในกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนเนี่ย หน่วยงานรับงบประมาณสามารถก่อหนี้ผูกพันนอกเหนือจากที่กำหนดไว้ได้นะครับการขอเบิกเงินจากคลังให้กระทำได้เฉพาะภายในปีงบประมาณเท่านั้นนะครับ และกรณีที่ไม่สามารถเบิกเงินจากคลังได้ภายในปีงบประมาณนั้นให้ขยายเวลาขอเบิกเงินเฉพาะในกรณีที่หน่วยงานรับงบได้ก่อหนี้ผูกพันไว้ก่อนสิ้นปีงบประมาณเท่านั้นนะครับซึ่งการขยายเวลาที่ว่านั้นเนี่ยให้ขยายได้อีกไม่เกินหกเดือนของปีงบประมาณถัดไปนะครับเว้นแต่มีความจำเป็นก็ให้ทำความตกลงกับกระทรวงการคลังครับเพื่อขยายเวลาอีกไม่เกินหกเดือนนะครับและกรณีที่เป็นงบประมาณรายจ่ายข้ามปีการขอเบิกเงินจากคลังเนี่ยให้ทำได้เฉพาะในเวลาที่กำหนดเท่านั้นเว้นแต่เป็นงบประมาณที่ได้ก่อนได้ผูกพันไว้ก่อนสิ้นกำหนดเวลาก็ให้ขยายเวลาได้อีกไม่เกินหกเดือนนะครับแต่ถ้ามีความจำเป็นก็ให้ทำความตกลงกับกระทรวงการคลังเพื่อขยายเวลาอีกได้ไม่เกินหกเดือนเช่นเดียวกันนะครับและให้มีเงินทุนจำนวนหนึ่งที่เรียกว่าเงินทุนสำรองจ่ายเป็นจำนวน ห้าหมื่น ล้านนะครับเพื่อใช้จ่ายในกรณีที่มีความจำเป็นและเร่งด่วนต่างๆนะครับให้ผู้อำนวยการเป็นคนติดตามและประเมินผลการดำเนินงานการใช้จ่ายงบประมาณของหน่วยงานรับงบประมาณนะครับซึ่งการติดตามประเมินผลเนี่ยจะประกอบด้วย การประเมินก่อนระหว่างและหลังการใช้จ่ายงบประมาณนะครับและให้หน่วยงานรับงบประมาณเนี่ยติดตามและประเมินผลการใช้จ่ายงบประมาณภายในหน่วยงานรับงบประมาณเองนะครับซึ่งจะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเปิดเผยต่อสาธารณชนด้วยนะครับและในกรณีที่การประเมินผลสัมฤทธิ์เนี่ยไม่ได้ตามเป้าหมายหรือตัวชี้วัดให้ผู้อำนวยการทำข้อเสนอแนะการปรับปรุงแก้ไขนะครับ แล้วก็รายงานต่อรัฐมนตรีนะครับ และเมื่อสิ้นปีงบประมาณเนี่ยให้รัฐมนตรีรายงานการรับจ่ายเงินภายใน หกสิบ วันนะครับ ให้หน่วยงานรับงบประมาณรายงานผลการใช้จ่ายงบให้ผู้อำนวยการทราบภายใน สี่สิบห้า วันนับแต่วันสิ้นปีงบประมาณนะครับ จากนั้นก็ให้ผู้อำนวยการเนี่ยเสนอต่อครม.ภายใน เก้าสิบ วันนับแต่สิ้นปีงบประมาณนะครับ และผู้อำนวยการเนี่ยรายงานการโอนงบประมาณเสนอต่อครม.เพื่อรายงานรัฐสภาภายใน สามสิบ วันนับแต่สิ้นปีงบประมาณนั้นนะครับ และในกรณีที่ข้าราชการพนักงานลูกจ้างหรือเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานรัฐเนี่ย รู้อยู่แล้วและยินยอมให้ผู้ใดเนี่ยกระทำการฝ่าฝืนพรบนี้ เจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยจะต้องรับผิดชอบใช้เงินงบประมาณที่ได้จ่ายไป รวมถึงค่าสินไหมทดแทนให้แก่หน่วยงานรับงบประมาณด้วยนะครับ และบุคคลภายนอกที่ได้รับประโยชน์จากการกระทำนี้เนี่ยจะต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ เว้นแต่จะแสดงหลักฐานได้ว่าตัวเองกระทำไปโดยสุจริตไม่รู้เท่าถึงการฝ่าฝืนนี้นะครับ และรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ได้ทักท้วงคำสั่งของผู้บังคับบัญชาไว้เป็นหนังสือแล้วพวกนี้ก็ไม่ต้องรับผิดเช่นเดียวกันนะครับ Keep going ครับ สู้ต่อไป ลุยต่อไป อย่ายอมแพ้นะครับ